สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับในรายการ ดี บี Tournament Season สี่สิบเจ็ด นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณปอนธนากรนะครับหรือว่า CantonaRuay จากคลับสี่กุมารจะเจอกับคุณเชฟภูรเชษฐ์นะครับจากคลับซามูไรในซีซั่นนี้นะครับจะเป็นซีซั่นแบบแบ่งกลุ่มนะครับผมแล้วก็เอาอันดับหนึ่งอันดับสองเข้ามาเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้าย สถิติของคุณปอนนะครับชนะ อีเลฟเว่นมาในรอบสิบหกแล้วก็รอบแปดนะครับชนะ ศูนย์ศูนย์ สี่ เอ็กซ์ หรือว่าคุณออฟนะครับจากคลับสี่กุมารมาได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็รอบรองนะครับชนะคุณอัตพรมาได้สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เข้ามาชิงนะครับ ส่วนฝั่งคุณเชฟภูรเชษฐ์นะครับรอบสิบหกทีมชนะฮาดิฟมาได้ สิบศูนย์ เลยนะครับแล้วก็รอบแปดชนะปอนวัชระมาได้เก้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับล้มไฮเปอร์จากคลับสี่กุมารมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เข้ามาชิงกับคุณปอนธนากรในซีซั่นนี้แหละครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปนะครับผมระหว่างคุณปอนกับคุณเชฟภูรเชษฐ์เดี๋ยวเรามาดูแล้วนักเตะทั้งสองฝั่งกันก่อนนะครับเริ่มที่คุณภูรเชษฐ์นะครับผมมาในแผน สี่ สอง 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 Quick Counter นะครับผู้รักษาประตูดอนนารุมมาคู่เซนเตอร์จะเป็นฟันไดกับรูดิเกอร์นะครับแบ็กซ้ายคอตากูต้าแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนคู่กลางนะครับโรดี้ยืนคู่กับวาเวเดส่วนเคียซ่านะครับจะยืนเป็นปีกซ้ายเมสซี่นะครับจะยืนกลางรุกด้านขวาแล้วก็คู่หน้านะครับซามูเอลเอโต้ยืนคู่กับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมแล้วมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณปอนธนากรกันบ้างนะครับมาในแผน ห้า หนึ่ง สอง สอง Quick Counter เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูนะครับปีเตอร์ชไมเคิลสามเซนเตอร์นะครับมารินี่ตูรามแล้วก็เนสตาแบ็คขวาฟิลิปลามแบ็คซ้ายเตโอเฮอร์นันเดสส่วนกลางนะครับจะเป็นวิเอรายืนตัวเดียวเลยนะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นโยนครับด้านขวาจะเป็นเน็ตเวตส่วนคู่หน้านะครับรุดกุลลิตยืนคู่กับซาวิโอล่านะครับผม สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับในซีซั่น ดี บี Tournament ซีซั่น สี่สิบเจ็ด นะครับผมจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณปอนธนากรแหละครับหรือว่า CantonaRuay จะเจอกับคุณเชฟภูรเชษฐ์นะครับผมเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับจะเป็นคุณเชฟภูรเชษฐ์นะครับมาในชุดสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาส่วนคุณปอนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีน้ำเงินนะครับใช้โมเดลของบุรีรัมย์กันทั้งคู่เลยนะครับผม กฎเกณฑ์ของซีซั่นนี้นะครับเราจะเป็นแบบแบ่งกลุ่มนะครับจากปกติจะเล่นแบบน็อกเอาท์นะครับแพ้ตกรอบแต่ว่าในซีซั่น ดี บี Tournament นะครับเราจะแบ่งกลุ่มแล้วก็เอาอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับเข้ามาเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็จะใช้กติกาแบบแพ้ตกรอบเลยนะครับเล่นแปดนาทีตั้งแต่รอบสิบหกทีมเลยนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศโอเคครับเกมจังหวะนี้มาที่คุณปอนธนากร ได้เพลนี้มาที่คริสเตียโนโรนัลโด ตบกลับไปโยนครับงัดมาลูกนี้แม่ติดฟันได้เอาแล้วครับเน็ตเวทตบกลับไปครับยังไม่เร่งไม่รีบยังดูเชิงกันก่อนแล้วครับต้นเกม fake shot ไปหนึ่งลูกนี้ cross เข้ามาลูกนี้มาที่โรนโดได้ขึ้นโมงแต่บันไดแหละครับโมงสกัดออกมาได้ถึงเมสซี่หรือไม่จะเป็นเกมสวนของคุณเชฟ วาเวเด เอโต้เอาละครับมีช่องมีพื้นที่เมสซี่ลูกนี้จะได้ซ้ายหรือไม่งัดเข้ามาข้างในลูกนี้ได้ tap in แม่โดนสกัดออกมาได้จังหวะสองเป็นคุณปอนเก็บได้เอาละครับสวนกันแล้วครับจังหวะนี้โยนครับทำยังไงออกซ้ายมาครับเตโอ เบียดแต่หยุดจังหวะรอนิดนึงครับ วนเพื่อนรอเพื่อนนิดนึงเอาละครับไม่ใช้ตัววิ่งเร็วเลยนะครับแต่ลูกนี้ช้าไปหน่อยแล้วครับโดนปั๊มออกไปแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะครับ สำหรับคุณเชฟนะครับนี่เป็นการเข้าชิงครั้งที่ห้าครั้งที่หกแล้วนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ไปสี่สมัยส่วนคุณปอนนะครับเป็นแชมป์ไปหนึ่งสมัยก็คือแชมป์ร่วมกับคุณจอมกระทานะครับแล้วก็นี่เป็นการเข้าชิงครั้งที่สามของคุณปอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคุณปอนจะคว้าแชมป์แบบเดี่ยวๆได้หรือไม่ล่ะครับในซีซั่นนี้เอาแล้วมาลูกนี้ได้โรนโดแหมไม่ถนัดเท่าไหร่ละครับยิงเบาเกินไปไปเข้าซอง ลูกนี้จังหวะสองซาเวล่าเก็บได้โรนโดคืนครับ งัดมาแล้วครับถึงเกโตโนตโอ้ยเบาเกินไปแหละครับแหมกำลังจะพากเลยว่าโรนโดจะได้มงหรือไม่ แต่บอลก็ลึกเกินไปเอาละครับมาที่คุณเชฟบ้างเคียซ่าบิดเคอร์เลอร์นะครับล่างนี้เอาละครับหยุดนิดนึงหักเข้าในโดนจิ้มไปได้ งัดมาโรนัลโดถึงหรือไม่มงชงแม่คุณปอนเนี่ยพยายามจะงัดแหละครับเอาแต่ลูกนี้พลาดแล้วซาวิล่าหลุดเดียวๆมาลูกนี้ทำยังไงแล้วก็แปรเรียบจนเสายังยังนับหนึ่งไม่ได้โอ้โหเหลือจะเชื่อ แหมพลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายแล้วครับคุณปอน แต่จังหวะนี้เอาแล้วครับเอโต้หลุดมาแล้วเป็นโอกาสของคุณเชฟบ้างทำยังไงลูกนี้แตะบอลมีเพื่อนรอต่อสองแล้วก็ปาดมาได้ใส่ซ้ายเรียบร้อยมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นคุณเชฟภูราเชษแล้วครับขึ้นนำคุณปอนไปแล้วได้ประตูจากจังหวะสวนกลับแล้วครับแหมลูกนี้ตวัดมาไม่มีใครประกบเลยนะเอโต้หลุดมาเดียวๆแล้วก็ใช้ความเร็วปาดไปต่อสองได้เคียซ่าแล้วครับ tap in นิ่มๆเข้าไป โอ้โห แหมดูนะครับลูกนี้ภาพช้า ไม่มีใครประกบเลยนะครับแล้วก็ได้แปรโล่งๆผู้รักษาประตูพยายามพุ่งมาเซฟแล้วนะแต่ว่ามาไม่ทัน โอเคครับเป็นคุณเชฟแล้วครับขึ้นนำคุณปอนไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมเปิดแล้วครับจังหวะนี้ ในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดเท่านั้น ทำยังไงลูกนี้จังหวะสองเอาแล้วครับได้คุณเชฟอีกแล้วนี่คุณเชฟตั้งนี่คือนิ้วเร็วมากนะครับเมื่อกี้ยังตั้งแบบเกมรับอยู่เลยแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นปกติแล้วนะ คือนิ้วเร็วมากๆนะครับสำหรับนักแข่งเนี่ย เอาละครับคุณปอนงัดมาซาเวล่าวันทูกันเล่นกันสั้นๆเอาแล้วครับเบิ้ลออกซ้ายมาเตโอลูกนี้จะหักเข้าในแม่โดนจิ้มไปได้โดนอ่านไว้ก่อนแล้วครับคุณเชฟรู้ทันแล้วลูกนี้แทงมาทำยังไงถึงเอโต้หรือไม่แม่มอรินี่มาเบียดไว้ก่อน ทำไงครับ ลูกนี้มาที่โยนครับหลุดมาแล้วครับลูกนี้จะตีเสมอได้หรือไม่เข้ากรอบเขตโทษมามีเพื่อนรองัดมาที่โรนัลโดได้ขึ้นโมงหลุดออกหลังไป อะไรวะเนี่ย ยังยังนับหนึ่งไม่ได้ยังแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เหลือจะเชื่อได้โมงโล่งๆนะครับออกไปเฉย ไม่น่าจะโดนเซฟด้วยนะครับลูกนี้น่าจะโมงออกไปเอง เฮ้ยหรือว่าเซฟวะ เห็นผู้รักษาประตูสะใจ โอเคครับสรุปเป็นลูกเตะมุมแหละครับผมน่าจะตาไม่ดีเอง <laughs> โอเคครับลูกนี้จะเล่นยังไงฟิลิปลาม ลูกนี้เล่นสั้นมาที่เตโอจะงัดเข้ามาลูกนี้แม่ติดบล็อกนิดหน่อยโมงสกัดออกมาได้ฟิลิปลามตามมาเก็บจังหวะสอง เบียดบังแย่งชิงกันอยู่แม่ตัวหนาแล้วครับใช้ skill เอาแล้วเคียซ่าตัดได้อีกแล้วครับลูกนี้มีเอโต้วิ่งทำทางออกขวามาทำยังไงใช้ความเร็วอีกแล้วครับจี้มาเหมือนเดิมงัดเข้ามาในแม่โดนฉลับนิดนึงแต่เป็นเพของคุณปอนลูกนี้จังหวะสองไขว้กันไปกันมาติดมาที่เน็ตเวทเอาแล้ว มาที่โรนโด ฟิลิปลามแม่เกมไม่ค่อยแผ่วกันเลยนะพาก็ไม่ค่อยจะทันแล้วครับออกซ้ายมาที่เตโอจะได้คอร์สหรือไม่โรนัลโดรออยู่ได้ขึ้นโมงเรียบยังอยู่ อะไรวะเนี่ยได้ขึ้นโมงไปสองสามครั้งแล้วครับคุณปอนแต่ยังนับหนึ่งไม่ได้ โอ้โห ได้ขึ้นโมงเดียวๆเลยนะครับเมื่อกี้ แต่ก็ยังพลาดโอกาสตีเสมอไปแล้วครับ มาแล้วคุณเชฟรอดรอดพ้นอย่างหวุดหวิดไปสองสามจังหวะแล้วครับ มาอีกเพลงหนึ่งของคุณปอนทำยังไงลูกนี้ โยนครับมาอีกแล้วครับตวัดมาที่เตโอจะได้คอร์สหรือไม่ลูกนี้คอร์สเข้าขวามาได้ขึ้นโมงขี้ออกมา มาที่จังหวะสองเข้าทางของคุณปอนแต่โมงไม่ดีเลยครับไปเข้าทางคุณเชฟลูกนี้เอาละครับทดเวลาหนึ่งนาทีในช่วงครึ่งแรกทำยังไงงัดมาครับจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้ก็หมดเวลาไปก่อนแล้วครับแม่เป็นครึ่งแรกที่คุณปอนมีโอกาสเยอะมากๆนะครับแต่ทำไม่ได้ส่วนคุณเชฟนะครับยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้มาหนึ่งประตู ในครึ่งหลังนะครับจะเป็นงานแก้ของคุณปอนจะตีเสมอได้หรือไม่ เหมือนทั้งคู่จะยังใช้ชุดเดิมอยู่นะครับไม่มีเปลี่ยนตัวเลยนะ แต่ฝั่งคุณปอนเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเปลี่ยนใครก็ดูกันตามจอภาพได้เลยนะครับโอเคครับเกมเริ่มแล้วนะครับในครึ่งหลัง ตอนนี้ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับคุณเชฟออกนำอยู่ โรนโดลูกนี้แม่ไม่ถึงเป็นฟันไดมาอ่านได้วาเวเด้คืนไปครับ ลูกนี้หักมาสวยครับมาที่เมสซี่ทำยังไงตวัดไปก็ไม่ดีเลยครับไปเข้าขวาแม่เสียหลักไปนิดหน่อยเอาแล้วลูกนี้จะผ่านแม่จะแหวกช่องแคบแล้วครับแต่ว่าไม่ผ่านล้มกิ้งลงไปตรงนั้น แล้วโรดี้งัดไปติดเวเอร่าเอาแล้วครับกลางรับชนกัน มามาที่ลูดิเกอร์จังหวะสองมาที่ฝั่งคุณเชฟ วาเวเด้ ลูกนี้เบิร์นวันทูมาถึงเอมาเป้แม่ตูรามนะครับแม่มาเหยียดขาดักไว้ได้นิดเดียวเกือบหลุดแล้วครับลูกนี้กี้มาแล้วจังหวะนี้จะได้ฝั่งคุณปอนบ้าง จ่ายไปก็ก็รีบเกินไปแล้วครับลูกนี้เตโอมาอ่านไม่ได้เอาแล้วครับวาเวเด้ทำยังไงมาที่มาเป้วนซ้ายขวาโอ้โหโดนชนแต่ก็ได้เป็นลูกฟาวล์แล้วครับลูกนี้ แม่ ดูภาพช้านะครับ เป็นยังไงครับจังหวะนี้ไปขัดขาจังหวะแรกแล้วก็จังหวะสองชนไปแบบเสียหลักไปเลยนะครับแต่ดีไม่ล้ม โอเคครับลูกนี้จะได้ลูกฟรีคิกของคุณเชฟ จะยิงโดยตรงหรือไม่ครับหรือว่าจะมีลูกสูตร เอาครับลูกนี้ยิงไปตรงๆลูกนี้ปั่นไปติดบล็อกติดหัวออกมาจังหวะสองแต่ยังได้เมสซี่อยู่เชฟทำยังไงครับลูกนี้แทงมาที่วาเวเด้ลูกนี้จะได้ยิงหรือไม่ยิงก็ไปติดบล็อกแล้วบอลหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุมเป็นเตะมุมแรกของคุณเชฟแล้วครับลูกนี้ มาดูภาพช้านะครับลูกนี้ไหลมาช่องนี้สวยมากนะครับมีอยู่ช่องเดียวแล้วก็ยิงไปติดบล็อกแล้วครับ กองหลังของคุณปอนตามมาบล็อกไว้ทันถ้าไม่บล็อกเนี่ยมีโอกาสเป็นประตูเลยนะเมื่อกี้ โอเคครับจังหวะนี้ corner kick จะเล่นยังไง เมสซี่โยนเข้าไปแล้วครับลูกนี้ได้ขึ้นโหม่งแม่ไม่มีใครขึ้นโหม่งลูกนั้นบอลมันลึกเกินไปเหรอครับแล้วก็มันแรงเกินไป บอลข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ มาเป็นลูกทุ่มของคุณปอนไป เอาละครับ ในในเกมนะครับเสียงไม่มีเสียงเชียร์เนาะคุณเชฟไม่ได้เปิดมาคนอัดมาเนี่ยไม่ได้เปิดเสียงมาก็ทำให้เสียงอรรถรสเป็นนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะลืมเปิดแล้วครับเอาแล้วแต่จังหวะนี้เตโอหลุดมาแล้วโรนัลโดจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้เบียดกันอยู่แต่ฟันได้หนากว่าแล้วครับโอ้โหแม่แข็งกว่า เปลี่ยนแกนมาครับคอตตากุต้า คุณเชฟ จี้มา จ่ายกันสั้นๆที่เคียซ่าลูกนี้จะแทงช่องเอเป้วิ่งจี้ออกมาแล้วครับลูกนี้ฟิลิปลามยังถึงก่อนคืนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วครับคุณปอนชไมเคิล ลูกนี้จะเล่นยังไงงัดขึ้นมาโด่งๆแต่ไม่แม่นไม่แม่นกับโรนัลโดเอาแล้วครับคุณเชฟตัดได้ลูกนี้ทำยังไงครับเอาแล้วครับแทงช่องมาลูกนี้เอโต้หลุดมาเดียวๆแล้วก็ไซก้อยเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ โอ้โหคุณเชฟขึ้นนำคุณปอนไปแล้วล่ะครับสองลูกจากจังหวะผิดพลาดของคุณปอนแหละครับ แม่มาดูภาพช้านะครับลูกนี้โยนมาแล้วก็ไม่แม่นนะแล้วก็โดนตัดไปแล้วก็เบิ้ลจังหวะเดียวหลุดเดี่ยวมาเลยครับแล้วก็ได้ไซก้อยแบบนิ่มๆไปเอาแล้วครับคุณปอนโดนทิ้งห่างไปสองประตูต่อศูนย์จังหวะนี้ก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนเทคนิคกันเล็กน้อยแหละครับในช่วงท้ายเกมคุณปอนน่าจะต้องแก้เกมแล้วล่ะครับเป็นงานแก้ของคุณปอนแล้วครับ แม่มีโอกาสเยอะกว่านะคุณปอนแต่ว่าทำไม่ได้ส่วนคุณเชฟนะครับได้จังหวะผิดพลาดของคุณปอนแล้วก็ฉับฉวยโอกาสนั้นไปแล้วก็ลงโทษได้สำเร็จแล้วครับ คุณปอนน่าจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วล่ะครับจังหวะนี้นี่เปลี่ยนเป็นหลังสี่แล้วนะครับถอดกองหลังออกเลยแล้วก็ใส่เกมลุกแน่นอนแล้วครับจังหวะนี้ ต้องลุกอย่างเต็มระบบแล้วครับส่วนอีกคนจะต้องรับอย่างมีระเบียบ เกมหลังจากนี้น่าจะมันแน่นอนแล้วครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวกันเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนใครกันบ้างดูตามจอภาพได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นฝั่งคุณปอนธนากรนะว่าเปลี่ยนใครลงมาบ้างเอาละครับลูกนี้คุณปอนเอเป้ได้หักเข้าในลูกนี้แม่อาโนนะครับเหลี่ยมดีกว่าแย่งไปได้จะได้สวนกลับเอาละครับลูกนี้จี้มาเอมาเป้มีเพื่อนข้างในลูกนี้งัดมาถึงเอโต้หรือไม่ถึงเอาแล้วครับได้หักเข้าขวาลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย ได้จากประตูสวนกลับอีกแล้วแล้วครับ เป็นสามประตูต่อศูนย์ จากซามูเอลเอโต้นะครับลูกนี้งัดมาสวยมากๆนะครับถือว่าความคิดแบบดีมากนะลูกนี้แล้วก็นิ่งนะครับได้ใส่ขวาไปแบบสามเหลี่ยมแบบหมดเสียเซฟนะครับลูกนี้ แหมมาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับมุมหลังประตูตรงนี้หักเข้าในแล้วก็ยิงแบบสุดคมเลยนะครับ ถือว่าเป็นเพลย์ที่นิ่งมากๆนะครับของคุณเชฟ โอ้โหเอาแล้วครับคุณปอนอยู่ในสถานการณ์นี้จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับแล้วก็เวลาก็ลดน้อยลงทุกทีแหละครับ เอาแล้วคุณลิดทำยังไงมาที่มาเป้ออกซ้ายมาลูกนี้จะงัดไปก็ติดบล็อกอีกแล้วแม่เหมือนจะไม่เป็นใจเท่าไหร่แหละครับจังหวะสุดท้ายของคุณปอนแล้วคุณเชฟจะได้สวนไหมไม่ได้เอาละครับมาที่เอโต้วันทูฟิลิปลามงัดมาที่เอโต้ลูกนี้ได้แปรเรียบร้อยมาเหมือนกันหนึ่งประตูต่อสามเอาแล้วครับไล่มาแล้ว โอ้โหจ่าจังหวะนิดหน่อยนะครับเบิร์นวันทูกันแล้วก็หลุดเลยนะเอโต้ ดีใจทับเพื่อนทับเอโต้นะ เพื่อนในชีวิตจริงเนี่ย มาดูภาพช้านะครับ ลูกนี้ดูเพื่อนวิ่งนะครับแล้วก็ไหลมาที่เอโต้ได้แปรนิ่มๆไปเลยครับคืออยู่ที่จังหวะนะครับถ้าจ่ายช้าไปแค่นิดเดียวนี่จังหวะนี้อาจจะล้ำหน้าได้เลยนะครับ แต่ว่าคุณปอนล่ะครับอย่างว่านะครับนักแข่งระดับโลกนะระดับประเทศ ไม่พลาดอยู่แล้วล่ะครับจังหวะนี้ เขาเรียกว่าเจนเวทีนะครับ เอาละครับกลับมาหนึ่งประตูต่อสามแล้วครับตีไข่แตกสำเร็จคุณปอน ตรงนี้เอาแล้วแต่คุณเชฟมาอีกแล้วริเบอรี่หลุดมาทำยังไงเข้าขอบเขตโทษทำยังไงลูกนี้แปรเรียบร้อยอะไรวะเนี่ย สี่ประตูต่อหนึ่งเป็นคุณเชฟแล้วครับได้ประตูจากจังหวะเขี่ยลูกสูตรเลยนะลูกนี้ แม่ริเบอรี่หลุดมาแล้วก็เลือกที่เล่นงานที่เสาแรกแล้วครับเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งไปแล้ว เอาแล้วคุณปอน แม่ตีไข่แตกได้เมื่อกี้นะครับมาโดนอีกแล้วครับ มาดูครับหลุดมาเดียวๆครับแบบแล้วก็เลือกไปที่เสาแรกนะครับ พุ่งไม่ทันแล้วครับ โอเคครับเป็นคุณเชฟภูราเชษฐ์แล้วครับที่ออกนำคุณปอนธนากรไปแล้วหนึ่งประตูต่อสี่โอ้โหสกอร์น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับในคู่นี้ โอกาสเนี่ยถือว่าคุณปอนเยอะกว่านะครับแต่คุณเชฟเนี่ยโอกาสน้อยแต่ว่าจบคมแล้วครับใช้โอกาสไม่เปลือง เอาแล้วมาอีกเพย์หนึ่งจะฝังหรือไม่ลูกนี้แม่แต่คุณปอนอ่านได้แล้วครับเอ็มบัปเป้ โรนัลโดคืนมาที่เอ็มบัปเป้ ออกซ้ายมาแล้วครับลูกนี้แทงช่องเข้ามาในลูกนี้โรนัลโดจะพลิกได้หรือไม่แต่โดนขวางไว้นิดหน่อยแล้วก็กลับมาตั้งกันใหม่เลยครับโรนัลโดมาลูกนี้แม่เกือบช้าไปนะครับแต่หน้ากรอบเก็บได้จังหวะนี้ทำยังไงมาที่เอโต้ได้ดีดไปติดบล็อกแล้วก็เคลียร์ออกมาแต่เคลียร์แล้วก็กลายเป็นดีเลยครับจังหวะนี้เอาแล้วริเบอรี่แทงมาที่เอโต้ทำยังไง มีเพื่อนรอข้างในแต่ไม่จ่ายรอช่องมาที่เอ็มบัปเป้เป็นตูรามแล้วครับยังเร็วกว่า มาที่เอ็มบัปเป้ ของคุณปอนธนากรนะครับ เอาละครับบนซ้ายบนขวาดีดซ้ายก้อยมา มงชงไปกุลิตลูกนี้จะหลุดแม่ไม่หลุดจะเบิ้ลวันทูทีเดียวแล้วครับแต่ไม่หลุดยังเหยียดขาดักไว้ได้เอาละครับเอโต้เบิ้ลมาก็ไปติดเวได้แล้วครับโอ้โหเกมมาเร่งกันในช่วงท้ายเกมแล้วครับคุณปอนก็พยายามจะเร่งเลยครับเพื่อหาประตูที่สองให้ได้ส่วนคุณเชฟนะครับก็พยายามจะหาประตูฝังเนาะแล้วแต่จังหวะนี้ลุดกุลิตได้แล้วได้เอียงได้เอียงแล้วก็ปั่นโค้งๆมาแล้วครับสองประตูต่อสี่ โอ้โห ก็ต้องขออภัยนะครับจังหวะนี้ข้าม replay น่าจะตกใจแหละครับเขาเรียกว่าน่าจะลืมตัว เอาละครับเกมกลับมาที่สี่ประตูต่อสองคุณปอนจะไล่ทันหรือไม่มาที่เอโต้ลูกนี้ตวัดมาฟิลิปลามมูเซล่ามาแล้วครับประตูที่สามจะมาหรือไม่ปาดเข้ามาในลูกนี้จะได้ยิงลูกนี้เคลียร์ออกมายังยังขึ้นประตูที่สามไม่ได้เอาแล้วทดหกนาทีแล้วครับยังมีเวลา แต่ลูกนี้ก็จ่ายเสียครับคุณปอนเอาแล้วครับประตูที่สามจะมาหรือไม่โมเซล่าเอโต้ตวัดไปแม่จะเร่งขึ้นไปนะครับแต่โดนฟันได้ดักไปก่อนลูกนี้จ่ายไปก็จังหวะสองยังเป็นคุณปอนเก็บไปได้เอาละครับ fake shot เข้ามาในลูกนี้โดนโรดี้จิ้มไปไปเล่นยากไปหน่อยแล้วครับแม่จะจ่ายก็เพื่อนไม่วิ่งนะครับลูกนี้ เอาละครับอีกเพลหนึ่งจะตี มาที่สามประตูได้หรือเปล่าเอาแล้วลูดิเกอร์ดักได้ เหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นแหละครับเกมน่าจะจบแค่ตรงนี้แล้วจะมีประตูปลอบใจหรือเปล่าฟิลิปลามมูเซียล่าแทงมาที่เลโอนโดลูกนี้ได้เหยียดขายิงติดเซฟเซฟแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยนะครับสรุปว่าเป็นคุณเชฟภูราเชษนะครับที่สร้างเซอร์ไพรส์เฉือนชนะคุณปอนธนากรไปได้ที่สี่ประตูต่อสองนะครับคว้าแชมป์ ดี บี ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่สี่สิบเจ็ดไปครองได้สำเร็จและนี่คือแชมป์ที่ห้าของเขาไปแล้วนะครับสำหรับคุณเชฟภูราเชษถือว่าเป็นนักแข่งที่มากฝีมือนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่โปรลีกด้วยแต่ว่าฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนแหละครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการพากย์คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ